นายพลดูเลยสวัสดีครับ คลิปก่อนหน้านี้นายพลก็เคยพูดเกี่ยวกับเขื่อนลำตะคองน้ำแห้งใจหายนะครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงเขื่อนลำตะคองอีกหนึ่งคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้นายพลด้วยนะครับ ผวาแย่งน้ำโคราชแห้งเร็ว อ่างเก็บน้ำลำตะคอง น้ำน้อยลดฮวบเหลือ 15% โคราชแล้งมาเร็ว อ่างเก็บน้ำลำตะคองน้ำน้อยลดฮวบเหลือ 15% วิตกหวั่นเกิดแย่งน้ำ ผู้ว่าลั่นต้องบริหารจัดการน้ำ ตามความต้องการของพี่น้องประชาชน แม่ทัพภาค 2 ย้ำต้องบูรณาการวางแผนเชิงรุก เพื่อรองรับปัญหาวิกฤต เมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ศาลากลางจังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำของจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำทั้ง 4 อ่าง ประกอบด้วยอ่างลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว อ่างลำพระเพิง อำเภอปักธงชัย อ่างลำมูลบน และอ่างละแซะ อำเภอคอนบุรี ว่าสถานการณ์น้ำขณะนี้เรามีจำกัดแล้วตอนนี้นะครับ โดยเฉพาะอ่างลำตะคองเหลือน้ำใช้การเพียง 19% ฉะนั้นอ่างลำตะคองขณะนี้เรามีการบริหารจัดการเพื่อน้ำกินน้ำใช้ หรือเพื่อการอุปโภคบริโภค และน้ำเพื่อรักษาระบบนิเวศ เพราะไม่เช่นนั้น คูคลองลำรางน้ำสาธารณะจะอยู่ไม่ได้ ส่วนอ่างอื่นๆอำเภอลำพระเพิง อำเภอปักธงชัย อ่างลำมูลบน กรรมการผู้บริหารจัดการน้ำมีอยู่ แต่ละลุ่มน้ำก็แจ้งว่าอย่าทำนาปรัง เพราะการทำนาปรังจะใช้น้ำมาก เมื่อใช้น้ำมากน้ำที่มีอยู่มันก็จะไม่คุ้มค่า เอาไปทำอย่างอื่นทดแทนไปก่อน การบริหารจัดการร่วมกันคือสิ่งที่จะเป็นทางออกให้กับสถานการณ์น้ำ ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกรที่ช่วยปรับเปลี่ยนพืชที่ปลูก โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกรที่ทำนาปรัง อันนี้เราต้องขอร้องจริงๆว่าน้ำเราจะไม่พอ นายชัยวัฒน์กล่าวว่า ส่วนทางกองทัพภาคที่ 2มีความห่วงใยการแย่งน้ำเกิดขึ้น เรื่องปัญหาการแย่งน้ำทุกฝ่ายเป็นห่วงกังวลมาก เรื่องนี้เราได้คุยกันในห้องประชุมแล้วว่าอย่าให้เกิดกรณีที่จะต้องแย่งน้ำ ถ้าไม่แย่งน้ำจะทำอย่างไร ก็เอากรรมการลุ่มน้ำซึ่งเป็นตัวแทนของคนใช้น้ำมาคุยกัน แล้วรัฐจะได้บริหารจัดการตามความต้องการของพี่น้องประชาชน แต่ภายใต้หลักของเราที่มีอยู่ คือปริมาณน้ำที่มีอยู่ กับสองกฎกติกาที่เราจัดการร่วมกัน ก็คิดว่าไม่มีปัญหาเรื่องนี้ส่วนจะแล้งรุนแรงขนาดไหนก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการ ส่วนพื้นที่นอกเขตชลประทานจะกระทบการบริโภคอุปโภคมากน้อยขนาดไหนในชีวิตประจำวันนั้น เรื่องนี้เราได้มอบหมายให้เกษตรตำบลทุกตำบลไปดูว่าพี่น้องประชาชนหากินอย่างไรเช่น ยังใช้น้ำอยู่พืชอะไรที่ใช้น้ำแค่90วัน พืชอะไรที่ใช้น้ำ60วันเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชน มีพืชที่พอดีกับน้ำ อันต่อไปเราบอกแล้วว่าน้ำกินน้ำใช้ถ้าสูบได้ช่วงนี้เร่งสูบก่อนเลยเพื่อเอามาเข้าสระ เมื่อเข้าสระก็จะได้มีน้ำประปามีน้ำประปาคนก็พออยู่ได้ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมากล่าวอีกว่าที่เรากำลังกังวลเป็นเรื่องที่ใส่ใจคือ พืชที่เป็นไม้ยืนต้นเช่นทุเรียน เราจะเลี้ยงยังไง เพราะถ้าต้นทุเรียนตายอย่างน้อยต้องอีก5ปีฉะนั้นต้องให้ความสำคัญเป็นลำดับเป็นระดับระดับอย่างนี้ซึ่งเกษตรตำบลก็เข้าใจเรื่องนี้ทางนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย ได้กำชับมา3เรื่อง 1. น้ำกิน น้ำใช้ 2. น้ำเพื่อการเกษตรและ 3. ถ้าพี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบเสียหายจากภัย ให้ชดเชยเร็วให้ประชุมโดยเร็วเพื่อที่จะเบิกเงินจากคลังไปชดเชยให้พี่น้องเกษตรกร เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ เบื้องต้นได้เบิกเงินไปแล้ว2ตำบลเพื่อเสียหายไร่ละ 1,000 บาทก็ไม่ได้มาก แต่เป็นการแสดงความห่วงใยว่าสิทธิ์เขามีพึงมีได้ ก็ต้องรีบดำเนินการให้นายชัยวัฒน์กล่าว ด้านพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่2ผอ.รมน.ภาค2กล่าวว่า สถานการณ์ภัยแล้งปีนี้ในภาคอีสานค่อนข้างมาเร็วและทุกพื้นที่สถานการณ์น้ำน้อยมากซึ่งกองทัพภาคที่2เรามีการประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง20จังหวัดเพื่อขอทราบและแนวทางการแก้ปัญหาภัยแล้ง ที่มันจะกระทบต่อความมั่นคงของแต่ละจังหวัด และเพื่อเป็นการร่วมบูรณาการกัน และภัยแล้งเป็นส่วนหนึ่ง ที่ผู้ว่าราชการจังหวัดแต่ละจังหวัดจะต้องไปวางแผนเชิงรุกเพื่อรองรับปัญหาวิกฤตขึ้นในหน้าแล้งนี้ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บูรณาการร่วมกับป้องกันภัยของจังหวัด ชลประทานจังหวัด ส่วนทหารเองจะมีเครื่องมือในส่วนพวกเราที่จะช่วยได้ทั้งเครื่องมือในการขุดบ่อขุดสระ ส่วนการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัด ผู้ว่าราชการจังหวัดจะต้องทำโครงการอันนี้รายงานไปตามสายงานงบประมาณของแต่ละหน่วยเช่นบ่อบาดาลหรือขุดรอกสระหนองบึง การขุดบ่อให้กับประชาชนเพิ่มเติม และส่วนไหนที่จะต้องเร่งด่วนขอให้ประสานกันในพื้นที่กองทัพภาคที่2เราก็จะสนับสนุนทันทีให้ทันท่วงทีได้ ส่วนภัยแล้งเป็นห่วงจังหวัดใดๆมากที่สุดนั้น เรื่องนี้ส่วนใหญ่จะเป็นภาคอีสานตอนล่างโดยเฉพาะจังหวัดนครราชสีมาน่าเป็นห่วง ที่อ่างลำตะคองอำเภอสีคิ้วก็มีการประชุมแล้วเพื่อแก้ปัญหา ไม่ให้เกิดกรณีพี่น้องประชาชนขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ส่วนอีสานตอนบนตามเขื่อนต่างๆจะอยู่ประมาณ 40-50% ขณะนี้สถานการณ์น้ำของโครงการชลประทาน จังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะแหล่งน้ำดิบ ขนาดใหญ่ที่สุดโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำตะคอง รายงานสถานการณ์น้ำเก็บกักในอ่างเก็บน้ำลำตะคอง ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาว่าจากความจุที่ระดับกักเก็บปกติ 314.49 ล้านลูกบาศก์เมตรล่าสุดวันนี้มีปริมาณน้ำในอ่างคงเหลืออยู่ 68.91 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 21.91% และเป็นน้ำใช้การได้เพียง 46.19 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 15.83% ซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์น้ำน้อยวิกฤต โดยน้ำส่วนนี้จัดสรรให้พื้นที่ 5 อำเภอได้แก่อำเภอสีคิ้ว อำเภอสูงเนินอำเภอขามทะเลสอ เขตเทศบาลนครราชสีมาอำเภอเมืองนครราชสีมาและอำเภอเฉลิมพระเกียรติได้ใช้ผลิตประปาเพื่ออุปโภคบริโภคมาเป็นลำดับแรกส่วนอ่างน้ำลำพระเพลิงอำเภอปักธงชัย ปริมาณกักเก็บ155 ล้านลูกบาศก์เมตร มีปริมาณน้ำเหลือ 79.44 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 51.25% น้ำเหลือใช้การได้ 78.72 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 51.02 อ่างลำมูลบนอำเภอคอนบุรี ปริมาณกักเก็บ141 ล้านลูกบาศก์เมตร มีปริมาณน้ำเหลือ 68.04 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 48.26% เหลือน้ำใช้การได้ 61.04 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 45.56% อ่างลำแซะ อ่างลำแซะนะครับ เขาเขียนมาผิดเขียนถูกนะครับขออภัยนะครับอ่างลำแซะอำเภอคอนบุรีปริมาณน้ำกักเก็บ275 ล้านลูกบาศก์เมตร มีเหลืออยู่ 131.87 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็น 47.95% มีน้ำใช้การได้ 124.87 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือคิดเป็น 46.59% ทั้งนี้ภาพรวมสถานการณ์ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ 4 แห่งของจังหวัดนครราชสีมาได้แก่อ่างเก็บน้ำลำตะคอง อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิง อ่างเก็บน้ำลำมูลบน และอ่างเก็บน้ำลำแซะมีปริมาณน้ำกักเก็บรวมคงเหลืออยู่ที่ 348.27 ล้านลูกบาศก์เมตร หรือ 39.33% และเป็นน้ำใช้ได้ 310.83 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 36.65% ขณะที่อ่างเก็บน้ำขนาดกลางอีก 23 แห่งของจังหวัดนครราชสีมามีปริมาณน้ำกักเก็บรวมคงเหลืออยู่ที่ 153.47 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 45.77% และเป็นน้ำใช้การได้ 128.10 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือ 41.33% ก็เป็นสถานการณ์อ่างเก็บน้ำทั้งหมดของจังหวัดนครราชสีมา นายพลนำมาให้ทุกท่านได้รับชมในคลิปนี้นะครับผมขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ